แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการจับกุมคนร้ายลักตู้เติมเงินค่ะ ตอนนี้จับได้1คน ส่วนคู่หูยังลอยนวลค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 1 ธันวาคม 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลอง โดยการอำนวยการของพันตำรวจโทสุรมนต์เฉลิมจันทร์ รองผู้กำกับปราบปรามรักษาราชการแทนผู้กำกับสภ.ลอง พันตำรวจโทขวัญชัยแป้นมณฑา รองผู้กำกับสืบสวนสภ.ลอง ร่วมกันวางแผนและสั่งการให้พันตำรวจโทกฤษดา สิทธิพลธนากร สารวัตรสืบสวนสอบสวน ร้อยตำรวจเอกฐาปนพงษ์จันทนานนท์กิจ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายจักรพันธ์หรือจอร์จคำมูล อายุ 27 ปี บ้านเลขที่ 109/201 หมู่ที่ 8 ตำบลท่าเสา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ในฐานความผิดร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะในเวลากลางคืน ซึ่งการจับกุมนี้สืบเนื่องจากกลางดึกของคืนวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้รับแจ้งจากพนักงานสอบสวนเวรว่าได้มีเหตุคนร้ายลักตู้เติมเงินบุญเติม ที่บริเวณหน้าบ้านแม่สาครจำปาแก้ว บ้านเลขที่ 106/8 หมู่ที่ 8 ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ จึงได้รีบไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบนางสาครค่ะ ก็ได้บอกว่าถูกคนร้ายไม่ทราบว่าใครลักตู้เติมเงินบุญเติมที่บริเวณหน้าบ้านที่เกิดเหตุ ต่อมาวันที่ 3 ตุลาคมได้มีนายรัฐศักดิ์จำรูน อายุ 37 ปี ชาวตำบลร่องกาด อำเภอสูงเม่น ผู้รับมอบจากบริษัท Infinity and Service 2013 ได้มาลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ลอง เพื่อให้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ ต่อมาชุดสืบสวนสืบทราบว่านายจักรพันธ์หรือจอร์จมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอาจจะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุลักตู้เติมเงิน โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนก็ได้จับกุมนายจอร์จในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย จากนั้นชุดสืบสวนจึงได้สอบถามรายละเอียดเบื้องต้น โดยนายจอร์จรับสารภาพว่าตนเองได้ร่วมกับนายวนัทหรือเต้ยคำลือ ไปลักตู้เติมเงินตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่ โดยนายจอร์จให้การว่าวันที่ก่อเหตุ นายวนัทขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมารับตนที่หน้าวัดไผ่ล้อม ซึ่งตนจำสีและยี่ห้อรถไม่ได้ ก็ได้ไปที่บริเวณที่เกิดเหตุ และได้ใช้ไขควงงัดน็อตที่ยึดกับตู้ออก และเอาตู้ใส่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปชำแหละที่ใต้สะพานทางเข้าหมู่บ้าน โดยใช้ไขควงในการงัดตู้เติมเงิน โดยได้เงินในตู้เติมเงินประมาณ 8,000 บาท ซึ่งนายวนัทแบ่งให้ตนเอง 3,000 บาท ส่วนตู้เติมเงินนายวนัทเป็นคนเอาไปทิ้ง ซึ่งตัวนายจอร์จบอกว่าไม่รู้ว่าเอาไปทิ้งที่ไหนค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลองจึงได้รับมอบตัวทั้งหมด พร้อมกับจัดทำบันทึกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อนำตัวผู้มอบตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ส่วนนายวนัสซึ่งถูกพาดพิงถึงทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจะติดตามจับกุมมาทำการสอบสวน ถ้าหากว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดก็จะนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
บุกตู้ แกะตู้ตี้ไหน เอาไปทิ้งตี้ไหน
ผมว่าผมเดินเอามาก่อนครับ
เดินเอามาก่อน
ตอนนั้นครับ
เอาละ เงินนี่มันมาแบ่งให้น้องมาได้
แบ่งให้เลยครับ
แบ่งให้เลย แบ่งตี้ตู้อยู่นั่นนะ ตี้บ้านเขานะ เอ้า แกะให้เลยไง
แกะขึ้นสะพานครับ
แกะขึ้นสะพาน แกะตังค์นะ
ครับ
ใต้สะพานไหน
สะพานไหน
ที่ถนนเชื่อมกัน สะพานมันเค็ม
อ๋อ สะพานบ้านเค็ม
ก็โค้งนั่นนะ
สะพานใหญ่นะ
สะพานบ้านเค็ม แล้วคนตี้เอาไปทิ้งนี่ บ่าเต้ยเป๋นคนเอาไปทิ้ง น้องบอก พอน้องได้ตังค์แล้วน้องก็ปิ๊กเลย น้องเอารถไหนไป
เดินครับ
เดิน
ครับ
ถ้าตอนไปแล้วบ่าเต้ยมาฮับน้องตี้ไหน
หน้าวัดครับ
เต้ยมาฮับหน้าวัด หน้าวัดหยัง
ไผ่ล้อม
ไผ่ล้อม ได้โทรอู้กั๋นกา ถึงหมู่เนี่ย ตี้มันมาฮับเนี่ย ได้โทร
ปะกั๋นครับ
เจอกั๋น เจอกั๋นตี้วัดไผ่ล้อม
บ้านบ่าเต้ยนะ บ้าน
ปะกั๋นตลาดครับ
ตลาดวัดไผ่ล้อมนะ
บ่าเต้ยเนี่ยครับ
แล้วรถนี่ รถซาเล้งเนี่ย เต้ยเป๋นคนเอามา บ่ฮู้ของใผ พอเฮาได้ตู้แล้วก็ไปด้วยกั๋น ไปด้วยกั๋น ไปแกะตี้ใต้สะพาน ใต้สะพานบ้านเค็ม พอแกะได้ตังค์ประมาณ 8,000 เต้ยก็แบ่งหื้อน้อง 3,000 เอง แม่นก่อ นะ เต้ยนี่มาฮับก่อนจะไปเนี่ย เต้ยมาฮับน้องตี้หน้าวัดไผ่ล้อม เจอกั๋นตี้หั้น เต้ยก็จวนไปเลย มันดึกนะ
ครับ ผมเอารถร้านอาหารไปครับ
อ๋อ ไปเที่ยวร้านอาหาร
บีชลองครับ
บีชลอง ไปเจอไอ้เต้ยตี้หั้น ตี้วัดหั้น
แรกหันนั่งหั้นกับห้องครับ
อ๋อ ครับ ครับ เอาละ โอเค